ครับและสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ดองมาเป็นปีเลยนะครับ จะพาไปเที่ยวเวียดนามโฮจิมินห์ซิตี้ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Better Life Studio Channel นะครับ ครับแล้วก็จะพาไปเดินที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งนะครับในโฮจิมินห์ซิตี้นะครับ เข้าใจว่าก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับที่ใช้บัญชาการนะครับในสมัยสงครามของเวียดนามนะครับ ซึ่งก็ จะมี เรื่องของ หน่วยบัญชาการรบต่างๆนะครับ แล้วก็ประวัติศาสตร์ทางสงครามนะครับของเวียดนามนะครับ ประเทศเวียดนามนะครับเป็นประเทศ ที่ผ่านสงครามมาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นเชิงวัฒนธรรมเนี่ยจึงไม่ค่อยมีให้เห็นมากนักนะครับ เนื่องอาจจะเป็นเพราะว่าถูกทำลายไปในช่วงเวลาสงครามนะครับ และนี่ก็เป็นอีกอาคารหนึ่งนะครับ อาคารด้านเล็กนะครับ ก็ จะให้เห็นประวัติของสงครามเวียดนามในยุคสมัยต่างๆนะครับ แล้วก็ ให้เห็นวิถีชีวิตของคนเวียดนามนะครับ ก็เดินดูเล่นๆก็เพลินดีนะครับ ครับและสำหรับเวียดนามทริปนี้นะครับผมก็ พักอยู่ที่โรงแรม Liberty Central นะครับซึ่งอยู่ใจกลางเมืองหรือ District 1นะครับของเมืองโฮจิมินห์ซิตี้นะครับซึ่งตัวโรงแรมนะครับก็รายล้อมไปด้วยสำนักงานที่เป็นออฟฟิศนะครับแล้วก็ Department Store นะครับก็ถือเป็นจุดศูนย์กลางของโฮจิมินห์ซิตี้นะครับ รวมถึงด้านล่างนะครับก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ Walking Street ที่คน ส่วนใหญ่มาเดินเล่นกันในช่วงยามเย็นนะครับซึ่งเดี๋ยวตอนเย็นนี้จะพาไปนะครับ และนี่ครับก็คือ Walking Street นะครับซึ่ง ก็จะมีสถานที่สำคัญนะครับแล้วก็รวมถึงช่วงเย็นๆนะครับก็จะมีเหล่าบรรดาวัยรุ่นนะครับแล้วก็คนกลุ่มต่างๆนะครับมาเดินเล่นนะครับพร้อมทำกิจกรรมยามเย็นกันนะครับ ซึ่งก็จะมีร้านอาหารนะครับแหล่งช้อปปิ้งโรงแรมต่างๆนะครับเต็มย่านบริเวณนี้ไปหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสีสันยามเย็นนะครับสำหรับคนที่มาเที่ยวโฮจิมินห์ซิตี้นะครับเป็นแหล่งหรือจุดที่ไม่ควรพลาดนะครับ ครับและนี่ก็คือโรงแรมที่พักนะครับมองย้อนกลับไปนะครับก็เดินไม่ไกลนะครับมาถึงจุดนี้ใช้เวลาเดินประมาณ 5-7 นาทีเท่านั้นนะครับ เนี่ยครับก็จะเห็นว่าผู้คนค่อนข้างจะพลุกพล่านมากนะครับตอนเย็นแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆนะครับรวมถึงบรรดาวัยรุ่นหรือว่ากลุ่มคนต่างๆนะครับที่สนใจจะโชว์ talent นะครับก็จะเป็นจุดที่สามารถมารวมตัวแล้วก็ สร้างความน่าสนใจให้คนอื่นๆได้ชมกันได้นะครับ นี่ก็เป็นคาเฟ่อพาร์ตเมนต์นะครับเป็นไอเดียทางธุรกิจที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ตอนเย็นนะครับอันนี้ก็คืออาคารโฮจิมินห์ซิตี้นะครับผม เช้าวันถัดมานะครับเราก็ จะไปเยี่ยมนอตเทอร์ดัมแห่งเวียดนามนะครับ แต่ว่าบังเอิญตอนนี้นะครับปิดซ่อมแซมอยู่นะครับ ก็เลยเข้าไปเที่ยวที่สถานที่ใกล้เคียงนะครับ ซึ่งเป็น Post Office ของเวียดนามนะครับในสมัย เก่านะครับ แล้วก็ เป็นจุดท่องเที่ยวนะครับที่อยู่บริเวณใกล้ๆกันนะครับ
We just got to keep it rolling. There's no time to be wasting. I'd just rather move it along.
มารอบนี้นะครับด้วยเวลาที่กระชั้นนะครับ ก็จะไม่ได้ไปที่ไหนมากนะครับ ก็แวะมาไหว้ศาลเจ้าในเมืองนะครับ ซึ่งศาลเจ้าในเวียดนามนะครับ ก็จะมีความคล้ายกับศาลเจ้าในฮ่องกงนะครับ ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ชาวเวียดนามเชื้อสายจีนนะครับ ก็เป็นสักการะนะครับ แล้วก็นำความศรัทธาทางด้านศาสนานะครับ นี่ก็มาเที่ยวนะครับที่คาเฟ่นะครับที่เป็นเครื่องดื่มช็อกโกแลตนะครับผสมไข่ชื่อดังนะครับ นั่นก็คือร้านเมซองมารุนั่นเองนะครับ ถ้ามาเที่ยวโฮจิมินห์ซิตี้หรือเวียดนามไม่ว่าจะเป็นฮานอยหรือเมืองอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะแวะมาชิม ทั้งในส่วนของเครื่องดื่มโกโก้ แล้วก็ช็อกโกแลตกันได้นะครับ ช่วงเย็นๆนะครับก็เดินมา บริเวณด้านล่างของโรงแรมนะครับไซกอนเซ็นเตอร์นะครับก็จะมีทั้งห้างสรรพสินค้านะครับแล้วก็ร้านอาหารนะครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานตอนเย็นกันครับแล้วก็นี่นะครับSH Garden นะครับก็เป็นร้านอาหารเวียดนามนะครับ ซึ่งปกติทุกครั้งที่มาโฮจิมินห์ซิตี้ผมก็จะมาทานที่ร้านนี้ทุกรอบนะครับก็มีเมนูอาหารเวียดนามที่เป็น local นะครับ ที่ค่อนข้างอร่อยแล้วก็ ดูน่าทานมากนะครับก็เลยเป็นร้านประจำนะครับที่มาทุกครั้งนะครับก็จะแวะมาทานร้านนี้ทุกครั้งนะครับแล้วก็เมนูที่สั่งนี่ก็ จะน่าทานเดิมๆทุกครั้งนะครับก็มาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นอาหารพวก สลัดแล้วก็ปอเปี๊ยะนะครับแต่มีเมนูนี้ครับน่าสนใจนะครับคล้ายๆข้าวจี่บ้านเรานะครับก็อาจจะทานกับน้ำมันนะครับซึ่งเคี่ยวมานะครับแล้วก็ทานคู่กันนะครับก็น่าแปลกมากนะครับก็มันเข้ากันแบบ อร่อยทีเดียวนะครับก็เป็นเมนูที่สั่งทุกรอบนะครับก็ ก็สามารถทานกับผักต้มต่างๆนะครับ ซึ่งคนเวียดนามเนี่ย จะทานผักกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็คือทุกเมนูเนี่ยจะมีส่วนผสมของผักนะครับในอาหารเป็นหลักนะครับ นั่นก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนเวียดนามนะครับมีรูปร่างที่ค่อนข้างจะดีกว่าคนไทยนั่นเองนะครับ ก็หลังจากทานเสร็จนะครับ ก็เดินเล่นนิดหน่อยบริเวณรอบๆนะครับ ก่อนที่จะเดินกลับโรงแรมนะครับ สำหรับรอบนี้นะครับก็เป็นเวียดนามแบบสั้นๆนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมาใหม่นะครับ ก็จะกลับมาอีกครั้งครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Can't pass.